สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ชมพูนิช นักวิชาการประมงชำนาญการจากกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง ผลการเสริมกลูตามีนในอาหารที่ใช้วัตถุดิบโปรตีนพืชทดแทนปลาป่น ต่อการเจริญเติบโตและกิจกรรมของเอนไซม์ในทางเดินอาหารของปลานิลแปลงเพศขนาดเล็ก โดยมีผู้ร่วมวิจัยดังนี้ คุณอุบลรัตน์ ลิ้มทิพย์สุนทร คุณวิกรม รังสิน และคุณวรรณภา รังสินค่ะ ที่มาและความสำคัญในการทำงานวิจัยครั้งนี้ ในปัจจุบันจะพบว่าประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากก็เป็นเรื่องของการลดปริมาณการใช้ปลาป่นสำหรับผลิตอาหารสัตว์น้ำ เนื่องจากปลาเป็ดที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปลาป่นมีปริมาณลดลง รวมถึงปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย และความต้องการลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์น้ำ จึงมีการศึกษาถึงวัตถุดิบ จากพืชชนิดต่างๆ เพื่อใช้เป็นแหล่งโปรตีนทดแทนปลาป่น ซึ่งก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้ เช่นสามารถทดแทนได้ในปริมาณที่ต่ำ คุณค่าทางโภชนาการไม่ครบถ้วน แล้วก็อาจจะมีสารต้านโภชนาการหรือว่าสารพิษ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเจริญเติบโต ความต้านทานโรค และประสิทธิภาพการใช้อาหาร สำหรับกลูตามีนเป็นกรดอะมิโนอิสระที่พบมากที่สุดในพลาสมาและในกล้ามเนื้อ มีบทบาทในการพัฒนาเซลล์ในระบบทางเดินอาหาร กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และการกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มสมรรถนะการเจริญเติบโต ดังนั้นเพื่อลดข้อจำกัดดังกล่าวข้างต้น จึงได้ทำการศึกษาถึงผลของการใช้กลูตามีนในอาหารที่ใช้วัตถุดิบโปรตีนพืชทดแทนปลาป่นเพื่อเลี้ยงปลานิลแปลงเพศขนาดเล็ก สำหรับวัตถุประสงค์ในการทดลองก็เพื่อทราบผลของการเสริมกลูตามีนที่ระดับต่างๆ ในอาหารที่ใช้วัตถุดิบโปรตีนพืชแทนที่ปลาป่นต่อการเจริญเติบโต การประเมินคุณค่าอาหาร อัตรารอด และเนื้อเยื่อวิทยาของปลานิลแปลงเพศขนาดเล็ก ต่อกิจกรรมของเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารได้แก่โปรตีเอส ไลเปส และอะไมเลส ในปลานิลแปลงเพศขนาดเล็ก และต่ออัตราการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ต่อโปรตีนของปลานิลแปลงเพศขนาดเล็กค่ะ ดำเนินการ การวางแผนการทดลองจะเป็นการวางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด โดยมี ห้า ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละสีซ้ำดังนี้ ชุดการทดลองที่ หนึ่ง อาหารที่มีปลาป่นสูงและไม่เสริมกลูตามีน เป็นสูตรควบคุมเชิงบวก ชุดการทดลองที่ สอง อาหารที่มีปลาป่นต่ำ ไม่เสริมกลูตามีน เป็นสูตรควบคุมเชิงลบ ชุดการทดลองที่ สาม อาหารที่มีปลาป่นต่ำ เสริมกลูตามีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชุดการทดลองที่ สี่ อาหารที่มีปลาป่นต่ำ เสริมกลูตามีน สองเปอร์เซ็นต์ และชุดการทดลองที่ ห้า อาหารที่มีปลาป่นต่ำ เสริมกลูตามีน สามเปอร์เซ็นต์ โดยกำหนดให้อาหารทุกสูตรมีโปรตีนประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีค่าพลังงานรวมประมาณ สี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัมอาหารค่ะ สถานที่ทดลองจะทำการทดลองที่อาคารทดสอบอาหารสัตว์น้ำ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระยะเวลาการทดลองจะทดลองในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ การเตรียมปลาทดลองจะนำลูกปลานิลแปลงเพศอายุ ยี่สิบเอ็ด วัน น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม จำนวน สองพัน ตัว มาอนุบาลในถังไฟเบอร์กลาสขนาด ห้าร้อย ลิตร อัตราปล่อย ห้าร้อย ตัวต่อถัง แล้วก็ให้อาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ดลอยน้ำ อนุบาลจนปลาได้ขนาด หนึ่ง กรัม จากนั้นทำการคัดขนาด แล้วอนุบาลต่อด้วยอาหารทดลองอีกประมาณ สอง สัปดาห์ เพื่อปรับให้ปลายอมรับอาหารจึงนำมาใช้ในการทดลอง สำหรับหน่วยทดลองจะใช้ตู้กระจกขนาด สี่สิบห้าคูณเก้าสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร จำนวน ยี่สิบ ตู้ ระดับน้ำสูง สามสิบห้า เซน โดยใช้ระบบน้ำหมุนเวียนในการทดลอง การเตรียมอาหารทดลองจะทำการเตรียมอาหารโดยใช้วัตถุดิบตามตาราง จะทำการชั่งวัตถุดิบตามสัดส่วนและปริมาณที่กำหนด นำไปผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นเติมน้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปอัดเม็ดด้วยเครื่องอัดเม็ดจะได้อาหารมีลักษณะเม็ดลอย มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม มิลลิเมตร นำไปผึ่งลมและทำให้แห้งด้วยเครื่อง Hot Air Oven ที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศา เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง จากนั้นสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารทุกชุดการทดลองเพื่อทำการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของอาหาร อาหารที่เตรียมได้ในแต่ละสูตรจะนำไปวิเคราะห์หาองค์ประกอบทางเคมีของอาหาร ได้แก่ ความชื้น โปรตีน ไขมัน กาก และเถ้า ซึ่งผลวิเคราะห์ค่าโปรตีนในอาหารและพลังงานรวมจะเป็นไปตามสูตรที่เราได้คำนวณไว้ค่ะการดำเนินการทดลองจะทำการคัดปลาใส่ตู้ทดลองตู้ละ ยี่สิบห้า ตัว ชั่งน้ำหนักรวมของปลาแต่ละตู้ และสุ่มอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัว ไปชั่งน้ำหนักและวัดความยาวเหยียดของปลาแต่ละตัว จากนั้นสุ่มปลาที่เหลืออีกประมาณ สองร้อย กรัม ไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของตัวปลาก่อนการทดลอง การให้อาหารจะให้อาหารทดลองวันละสองครั้ง ที่เวลา เก้านาฬิกาและ สิบห้านาฬิกา ทุกครั้งก็จะให้ปลากินจนอิ่ม ในระหว่างการทดลองจะทำการเก็บข้อมูลการเจริญเติบโต การกินอาหาร ทุกสองสัปดาห์จนครบระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ ในการทำความสะอาดตู้ทดลองจะทำการดูดตะกอนทิ้ง และเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้ทุกๆสองสัปดาห์ เมื่อสิ้นสุดการทดลองจะทำการเก็บตัวอย่างปลา ชั่งน้ำหนักและวัดความยาวเหยียดของปลาแต่ละตัว เพื่อศึกษาการกระจายของขนาดปลา และก็นำไปคำนวณหาค่า Condition Factor จากนั้นสุ่มปลาอีก ห้า ตัวไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของเนื้อปลาหลังจากการทดลองค่ะ ในการศึกษากิจกรรมของเอนไซม์และก็คุณภาพของกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะสุ่มเก็บอวัยวะภายในระบบย่อยอาหารได้แก่กระเพาะลำไส้และตับ เพื่อนำไปวิเคราะห์กิจกรรมของเอนไซม์โปรตีเอส ไลเปส และก็อะไมเลส โดยสุ่มเก็บปลาสามตัวจากแต่ละตู้การทดลองนะคะ แล้วก็จะสุ่มเก็บกล้ามเนื้อใต้กลีบหลังเพื่อศึกษาคุณภาพของกล้ามเนื้อและโปรตีนจากกล้ามเนื้อ สำหรับการศึกษาดัชนีอวัยวะและเนื้อเยื่อวิทยานะคะ ก็จะผ่าตัดปลาเพื่อแยกอวัยวะภายในได้แก่กระเพาะอาหาร ลำไส้ตับ และก็ตับอ่อน รวมถึงอวัยวะภายในทั้งหมด แล้วก็นำไปชั่งน้ำหนักเพื่อคำนวณดัชนีน้ำหนักของอวัยวะนะคะ ในส่วนของเนื้อเยื่อวิทยาก็จะสุ่มเก็บลำไส้เพื่อวิเคราะห์ด้านเนื้อเยื่อวิทยา โดยจะเก็บจากปลาทดลอง หก ตัวในแต่ละชุดการทดลอง โดยเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อ แล้วก็รักษาสภาพในสารละลายบัฟเฟอร์ฟอร์มาลีนอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นก็นำไปทำเป็นสไลด์ถาวร แล้วก็ไปศึกษาทางพยาธิสภาพ ของเนื้อเยื่อด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะนำข้อมูลการเจริญเติบโต น้ำหนักปลา อัตรารอด ปริมาณอาหารที่กิน ประสิทธิภาพการใช้อาหาร และก็ผลวิเคราะห์ทางเคมีของอาหารทดลอง และก็ปลาทดลอง มาคำนวณผลการตอบสนองของปลาต่ออาหารทดลองในแต่ละสูตรค่ะ ผลการทดลองนะคะ การเจริญเติบโต จากการทดลองเลี้ยงปลานิลแปลงเพศน้ำหนักเริ่มต้นประมาณ สามจุดสองห้า กรัมต่อตัวนะคะ จะพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยของปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารที่มีปริมาณกลูตามีนแตกต่างกัน เป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ เมื่อสิ้นสุดการทดลองพบว่า ไม่มีความแตกต่างกันทางสถิตินะคะ โดยน้ำหนักสุดท้ายจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ กรัมค่ะ จากตารางนะคะ เมื่อสิ้นสุดการทดลอง จะพบว่าน้ำหนักสุดท้าย น้ำหนักเพิ่มต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ รวมถึงอัตราการกินอาหาร และก็ อัตราการแลกเนื้อ ไม่ไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติในชุดในทุกชุดการทดลองนะคะ ส่วนค่า condition factor ในชุดการพบว่าในชุดการทดลองที่หนึ่งจะมีค่ามากกว่าชุดการทดลองที่ สองถึงห้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ในส่วนของประสิทธิภาพของโปรตีนในอาหาร และก็โปรตีนที่สะสมในตัวปลา จะพบว่าในชุดการทดลองที่หนึ่งมีค่าสูงกว่าชุดการทดลองที่ สาม สี่ และก็ ห้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ สำหรับค่าดัชนีน้ำหนักอวัยวะของปลานิลที่ได้รับอาหารเสริมกลูตามีนที่ระดับต่างๆกัน หลังจากทดลองเลี้ยงเป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ จะพบว่าการเสริมกลูตามีนที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ดัชนีของ กระเพาะอาหารต่อน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับชุดควบคุมค่ะ ส่วนดัชนีของลำไส้ต่อน้ำหนักตัวและก็ดัชนีของอวัยวะภายในต่อน้ำหนักตัว จะมีค่าเพิ่มขึ้นในปลาที่ได้รับอาหารทุกสูตรเมื่อเทียบกับชุดควบคุมค่ะ ส่วนกิจกรรมจำเพาะของเอนไซม์ย่อยอาหาร เมื่อสิ้นสุดการทดลองจะพบว่าเอนไซม์อะไมเลสมีค่าสูงที่สุดในชุดการทดลองที่เสริมกลูตามีน สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชุดอื่นๆ ซึ่งจะส่งผลให้อัตราส่วนระหว่างเอนไซม์อะไมเลส ต่อทริปซินมีค่าสูงที่สุดในทรีทเมนต์เดียวกัน เมื่อเทียบกับชุดควบคุมค่ะ ในส่วนของเอนไซม์เซลลูโลสมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในทุกชุดการทดลองเมื่อเทียบกับชุดควบคุม สำหรับเอนไซม์ไลเปสก็จะมีค่าสูงที่สุดในปลาที่ได้รับอาหารที่มีกากถั่วเหลืองเป็นองค์ประกอบหลักและก็ไม่มีการเสริมกลูตามีนค่ะ ในส่วนคุณภาพของกล้ามเนื้อของปลานิลที่ได้รับอาหารเสริมกลูตามีนที่ระดับต่างๆ หลังจากทดลองเลี้ยงเป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ จะพบว่าความเข้มข้นของ อาร์ เอ็น เอ โปรตีน และอัตราส่วนระหว่าง อาร์ เอ็น เอ ต่อโปรตีน มีค่าไม่แตกต่างกันในทุกชุดการทดลองค่ะ สำหรับผลทางเนื้อเยื่อวิทยา พบว่าลักษณะของเนื้อเยื่อของวิลไลของท่อทางเดินอาหารส่วนดูโอดีนัมในชุดการทดลองที่สองก็คือภาพ บี นะคะ จะเกิดการรวมตัวของวิลไลที่อยู่ใกล้เคียงกันมากที่สุด จากภาพจะแสดงการเปรียบเทียบลักษณะของวิลไลในปลาชุดการทดลองที่หนึ่งคือภาพทางซ้ายมือ และชุดการทดลองที่สองคือภาพทางขวามือ โดยพบว่าปลาในชุดการทดลองที่สองจะมีการรวมตัวกันของวิลไลที่อยู่ใกล้เคียงกัน และก็พบความเสียหายของเซลล์เอนเทอโรไซต์ในส่วนปลายของวิลไลค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลการทดลอง จากผลการศึกษาระดับการเสริมกลูตามีนในอาหารปลานิลแปลงเพศขนาดเล็ก พบว่าทั้งห้าชุดการทดลองมีค่าด้านการเจริญเติบโต น้ำหนักสุดท้าย น้ำหนักเพิ่มต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ และอัตราแลกเนื้อไม่แตกต่างกัน ซึ่งต่างจากที่ยันและชิวโจ รายงานไว้ในปลาเจียนขาบ น้ำหนัก แปด กรัม ที่พบว่าการเสริมกลูตามีน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในอาหาร จะส่งผลให้การเจริญเติบโตของปลา การพัฒนาโครงสร้างของลำไส้เล็กดีขึ้น กิจกรรมของเอนไซม์โปรตีเอสและไลเปสมีค่าสูงขึ้น ส่วนระดับกิจกรรมของเอนไซม์ในทางเดินอาหารทั้งเปปซิน ทริปซิน และไคโมทริปซิน ในปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารทดลองทั้ง ห้า ชุดการทดลอง พบว่าไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติค่ะ สำหรับผลของกลูตามีนต่อโครงสร้างของวิลไล พบว่าโครงสร้างของวิลไลในปลาชุดการทดลองที่หนึ่ง ที่ได้แหล่งโปรตีนจากปลาป่นมีลักษณะของวิลไลในลำไส้ส่วนดูโอดินัมที่สมบูรณ์ สำหรับปลาในชุดการทดลองที่สองที่ได้รับอาหารที่ใช้กากถั่วเหลือง เป็นแหล่งโปรตีนทดแทนปลาป่นโดยไม่เสริมกลูตามีน จะแสดงลักษณะความผิดปกติของวิลไลมากที่สุด ในส่วนของกลุ่มการทดลองที่ใช้กากถั่วเหลืองทดแทนปลาป่น โดยเสริมโดยเสริมกลูตามีนในอาหารในอัตรา หนึ่ง หนึ่ง สอง และก็ สามเปอร์เซ็นต์ จะพบความผิดปกติของวิลไลลดลงตามลำดับ สรุปได้ว่าเมื่อพิจารณาด้านการเจริญเติบโต ปลานิลแปลงเพศขนาดเล็กสามารถใช้ประโยชน์จากอาหารที่ลดระดับปลาป่นเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระดับกากถั่วเหลืองเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีความจำเป็นต้องเสริมกลูตามีน สำหรับข้อเสนอแนะ จากผลการทดลองในครั้งนี้ พบความผิดปกติในลำไส้ของปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารทดลองที่ไม่ใส่กลูตามีน ซึ่งยังไม่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต แต่มีแนวโน้มว่าปริมาณกลูตามีนที่เพิ่มขึ้นในอาหาร มีผลในการป้องกันการถูกทำลายของวิลไลในลำไส้ปลาเพิ่มขึ้น จึงควรขยายระยะเวลาการทดลองออกไปจนถึงปลาขนาดใหญ่เพื่อจะได้เห็นผลของการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ